มาคุยกับน้องหน่อยดีกว่าเพื่อที่จะได้รู้จักกันนะครับเพราะว่าเป็นที่พูดถึงกันมากพอสมควรสำหรับกระแสของเธอเพราะว่าโอ้ยสวยเป็นที่ถูกอกถูกใจกันมากน้องนิต้ามานิตาดวงคำฟาร์เมอร์
อืม ค่ะ Farmer สวัสัดีจ้า
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อั๋นแล้วก็พี่บุ๋มมากเลยนะคะ
สวัสดีครับน้องนิต้าพี่ก่อนอื่นนะพี่อาจจะบอกว่าตอนน้องนิต้านั่งอยู่ข้างหน้าจอพี่อาจนึกว่าภาพนิ่งรู้ป่ะ
ค่ะสวัสดีจ้าเป็นไงว่าคือ เออ
น้องสวยเหมือนภาพนิ่งเลยอ่ะเข้าใจฮะ
อ๋อ
เหมือนภาพวาด
คือมันไม่ได้สวย
<laughs>
เหรอคะ
เหมือนวิดีโอคอลมันเหมือนกับแบบภาพนิ่งถ่ายแชะมาแล้วแบบภาพค้างอ่ะ
เออหนูสวยมากลูก
โอ้เป๊ะปังจริง
แล้วมงกุฎเหมาะสมกับหนูมากเลยอ่ะเข้ากับหน้าหนูมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างที่เมื่อคืนคว้าตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี 2565
ภูมิใจในตัวเองมากค่ะ ตำแหน่งตอนที่ยืนแล้วก็จับมือแล้วก็ประกาศชื่อตัวเองคือความรู้สึกมันแบบมันโล่งมันภูมิใจกับตัวเองที่ทำเต็มที่กับทุกกิจกรรมที่ผ่านมาทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็
อืม
พอมงลงหัวแล้วมันเหมือนกับ <sighs> ฉันทำสำเร็จสักทีกับระยะเวลาทุกเวทีที่เคยทำผ่านมาทั้งหมด แล้วก็กับเวทีนางสาวไทยความตั้งใจมันเยอะมากขึ้นจริงๆอะค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเหมาะสมสำหรับจุดๆนี้ แล้วเราอยากได้มันมาจริงๆ แล้วเราก็ได้รับมันมาก็คือ ภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ
การ
ตอนเหลือสองคนสุดท้ายตอนยืนจับมือมั่นใจแค่ไหน
ตอบตรงๆไม่ต้องเขินได้มงแล้วอยากรู้ความ
อืม
feel ว่าฉันว่าฉันได้ว่ะอย่างนี้ไหม
<laughs> จริงๆ <laughs> จริงๆตอบไปในรถเมื่อวานแล้วค่ะ เอามั่นใจตั้งแต่ตอบคำถามเสร็จค่ะ
อืม
มั่นใจตอนตอบคำถามเสร็จแล้วก็มาฟังคำถามเพื่อนคนสุดท้ายแล้วก็คิดในใจว่า ฉันว่าของฉันก็โอเคนะก็ต้องได้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว
อ่ะ
อ๋อ
ก็
เผื่อใครบางคน
หันไปถามเพื่อนอีกคนนึงที่อยู่ข้างหันไปถามนิดาว่าแบบนิดาเป็นยังไงบ้างโอเคไหมแต่ก็มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างเยอะว่าได้แหละฉันแหละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอตัดเบรกโฆษณาก็รู้สึกว่าสบายๆแล้วก็พอประกาศว่า นิดาได้รอง3รู้สึกว่าใช่ยิ่งตอนช่วงที่เดินไปความรู้สึกมันเหมือนว่าเรากำลังจะไปยืนในที่ของตัวเองแล้วก็ตอนจับมือ
อืม
ความรู้สึกว่าเหมือนโอเคตำแหน่งเนี้ยมันจะต้องประกาศเป็นชื่อฉันแล้ว
อืม
มีคนทักมาด้วยค่ะว่าดูไม่ได้ตื่นดูไม่ตื่นเต้นดูไม่ดีใจขนาดนั้นเลยแต่ด้วยความมั่นใจที่มีตอนจับมือ ดูไม่ได้รู้สึกว่าแต่แบบด้วยความที่มันมั่นใจจริงๆว่ามันจะต้องเป็นของฉัน เพราะว่าเราหวังกับมันจริงๆแล้วพอมันประกาศเป็นชื่อเราแล้วมงลงหัวจริงๆอ่ะ
อืม
ครับ
มันรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
พี่อ่านถามให้นิดนึงแล้วกันนะฮะว่า
ค่ะ
เผื่อบางคนพลาดไปคำถามและคำตอบที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราได้มงแน่ๆคือคำถามและคำตอบว่าอะไรครับ
ก็หนูจำคำถามทั้งหมดไม่ได้นะคะเพราะคำถามยาวมาก
คือ
ครับผม
แต่ว่าสั้นๆก็คือถ้ารับ
เป็นคำถามกึ่งหลอก
อ๋อเหรอ
ตำแหน่ง อะไรนะคะ
เป็นคำถามกึ่งหลอก คือถ้าเขาพูดมาประมาณว่าโซเชียลในปัจจุบันมีอะไรมี Impact มากมายอะไรอย่างเงี้ยยาวมากเลยแต่คำถามสุดท้ายคือคุณจะประชาสัมพันธ์วัฒนธรรมไทยยังไง
อ๋ออ่ะ
ใช
แค่นั้น่
มันเป็นสไตล์ของ TPN อยู่แล้วที่ถามคำถามเหมือนเรียงความ
ใช่
มายาวๆให้ดูว่า <laughs> นางงามบนเวทีมีสติที่จะจับประโยคไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วบังเอิญเนี่ยที่น้องรองหนึ่งอ่ะเขาไป
อ่าฮะ
catch up อีกจุดหนึ่ง catch up เรื่องการสื่อสาร
อืม อืม
การมีจรรยาบรรณของการสื่อสารใช้โซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งในคำถามจริงๆคือ คุณจะใช้โซเชียลในปัจจุบันเนี่ยประชาสัมพันธ์
ยังไง อืมอืมอืม
วัฒนธรรมไทยยังไงหรือ
ครับ
อะไรยังไงซึ่งน้องก็ตอบในเรื่องหนูตอบว่าไงลูกจำได้ไหม
จำช่วงท่อนแรกไม่ได้ค่ะ แต่จำช่วงท่อนหลังได้แม่นมากว่าใช้สื่อออนไลน์ค่ะ อย่างตอนนั้นที่ไปอำนาจเจริญเนี่ย ต้าไลฟ์ขายของช่วยชาวบ้าน 1 ชั่วโมงได้เงิน 20,000 บาท
อืม
ถ้าเกิดตำแหน่งนางสาวไทย 1 ปี ต้าจะพัฒนาเศรษฐกิจไทยในฐานะทูตวัฒนธรรมคนต่อไปค่ะ
อืม
เนี่ยประมาณนี้
คือ
อืม
เลย
ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยค่ะ แบบออกมาจากใจเลย
อืม แต่มันก็จับต้องได้นะสิ่งที่ตอบมันจับต้องได้
อ่ะ ถูกต้อง ทีนี้เมื่อวานขณะที่เป็นกรรมการแล้ว แม่หมูก็ไลฟ์ด้วยนะลูกแล้วก็ผลปรากฏว่ามีคนถาม ลูกครึ่งจะเป็นนางสาวไทยได้เหรอ หนูให้หนูตอบแทนแม่อะ
คืออย่างลูกคอมเป็นลูกครึ่งอ่ะเป็นสิ่งเดียวที่หนูเลือกไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าไม่สามารถแบบบอกคุณแม่ได้ว่าให้หาสามีเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้ามายืนในเวทีนางสาว
เข้าใจยัง
<laughs> จริงพี่อาจคือมันเลือกไม่ได้เข้าใจไหม
เข้าใจยัง เข้าใจยังว่าทำไมฉันชอบเขา
ชอบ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 
เออ เออ
ไม่สามารถเข้าฝันคุณแม่ตอนเด็กๆได้ว่าแบบแม่คะอะไรเงี้ยไม่ได้
เออ
แต่เราได้สิ่งนี้มาแล้ว
<laughs> จริตเลยนะ
แล้วเราก็ถูกเลี้ยงดูมาในประเทศไทยแล้ว
เออ
เพราะฉะนั้นต้ามองว่าต้าเป็นคนไทยอย่างเต็มรูปแบบ
อืม
อืม
การที่ลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งคนแรกที่ได้ตำแหน่งนางสาวไทย ต้ามองว่าต้าได้เป็นตัวแทนของลูกครึ่งจีน ลูกครึ่งแขก ลูกครึ่งแอฟริกา ลูกครึ่งฝรั่ง
อืม
ทุกคนในประเทศไทยที่เคยอาจจะถูกคำพูดที่บอกว่าคุณไม่ใช่คนไทย แต่ต้ามองว่าถ้าเกิดต้าเกิดและเติบโตที่นี่ไม่ว่าต้าจะหน้าตาเป็นแบบไหน ต้ามองว่าต้าคือคนไทยคนหนึ่งค่ะ
อืม
อืม
เห็นไหมคำตอบได้มงอีกมงละ
ก็เนี่ยด้วยคำตอบนี้แหละ
เพิ่มเหรอ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะตอนแรกอ่ะต้ามาในฟอร์มของนางงามแบบดูนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยพอละลายพฤติกรรมปุ๊บนะ
<laughs> เพิ่ม
ต้าฮา พี่ต้าเป็นคนฮามากแล้วก็เป็นเด็กน่ารักแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆ
อืม ครับผม
เออ
นะอีกนิดได้มาพี่อ่านอยากรู้ว่าเขาบอกว่าน้องต้าเคยแบบลดน้ำหนักถึง40กิโลเหรอ แปลว่าเคยอ้วนกว่านี้
ใช่ค่ะใช่ตอนนั้นตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายค่ะ
คือลดจากเท่าไหร่เหรอ
อืม
ตอนถ้ามากสุดจะเกือบ100กิโลค่ะ
My gosh
โอ้โหจริงเหรอ แล้ว
ใช่ค่ะ
แรงบันดาลใจของการลดตอนนั้นเราลดเพื่อหรือลดเพราะ
ตอนนั้นอะไปเป็นเด็กแลกเปลี่ยนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วเราก็ enjoy eating ที่นู่นเนาะแล้วเราก็ไม่ได้รู้ว่า
อืม
อ๋อ น้ำหนักมันขึ้นนะ หรือว่าเรากินเยอะเกินไปด้วย portion ของที่นู่นพอกลับมาไทย แล้วก็ เหมือนเพิ่งได้รู้ตัวว่า เอ้ย ชุดนักเรียนตอนกลับมาเรียนม.6 กับมันไม่เหมือนเดิม
<chuckles> ใส่ไม่ได้
อือฮึ
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีปัญหาสุขภาพเรื่องการออกเรื่องหายใจไม่ทันบ้างไขข้อกระดูกไม่ได้ดีเหมือนเดิมแบบนั้น
เออ อืม อืม
อืม
ด้วยค่ะ ก็เจอเป็นเหตุผลที่เริ่มลดมาลงมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ครับผมแต่ว่าไม่ได้แบบว่าตั้งหน้าตะบี้ตะบันลดเพื่อมาประกวดนางงามถูกป่ะ
ค่ะ
ยังค่ะ ช่วงแรกๆก็คือลดเพื่อสุขภาพอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
อืมอืมอืม
ทีนี้ นางสาวไทยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีจุดความชอบของตัวเองว่าใครอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมยังไงหรือเป็นกระบอกเสียงด้านไหนนิต้าสนใจด้านไหนคะ
ก็มี2สิ่งเลยนะคะที่สนใจหนึ่งเลยก็คือเรื่องการศึกษาค่ะ ก่อนที่จะประกวดนางสาวไทยเนี่ยก็ได้ไปเป็นครูอาสานะคะ
อืม
พี่บุ๋มอาจจะเคยพูดไปแล้ว
อืม
การที่ไปเป็นครูอาสาเนี่ยเราเห็นมุมมองของเด็กนักเรียนไทย และได้ไปเห็นมุมมองใหม่ก็คือคุณครูในโรงเรียนไทยที่เขาได้รับ สวัสดิการที่ไม่ได้ดีพอหรือปริมาณงานที่เยอะมากๆ แทนที่เขาจะได้โฟกัสเรื่องการสอนเด็กนักเรียนอย่างเต็มรูปแบบ เขากลับมีงานในโรงเรียนที่เยอะเกินไปที่เขาควรจะต้องท
อืม
อืม
อืมจริง
ำเราก็เลยมองว่าเราอยากเป็นกระบอกเสียงให้คุณครูด้วยว่าคุณครูเขาก็มีปริมาณงานที่เหมาะสมแล้วโฟกัสกับการสอนให้ได้มากกว่านี้
อืม
ยิ่งถ้าเกิดช่วงนี้เป็นการสอนออนไลน์ การสอนออนไลน์ยากกว่าการสอน onsite มากค่ะ เพราะว่า
อืม
กว่าที่เราจะสามารถจับ ความสนใจของเด็กผ่านจอเล็กๆจอหนึ่งได้ มันใช้พลังงานเยอะมากในห้องครู แต่ที่โรงเรียนเวลาสอนทีนึงคือแข่งกันระหว่างห้องเลยค่ะ ครูสังคมตีกับครูคณิตเสียงตีกันมาก
<chuckles>
เพื่อจับโฟกัสเด็กในจอเล็กๆจอหนึ่งอะค่ะ ใช้พลังงานเยอะมาก
อืม
ตีกลับไปที่ฝั่งนักเรียน
เออ
การที่น้องเขาต้องนั่งอยู่หน้าจอ7ชั่วโมงต่อวัน เป็นสิ่งที่มันทรมานสายตาน้องๆมากเกินไปด้วยค่ะ
เหนื่อยเนาะ อืม
ครับผมนะอ่ะ
อืม อ่ะนั่นคือเรื่องที่หนึ่งแล้วเรื่องที่สอง
เรื่องที่2ก็เรื่องการเป็นทูตวัฒนธรรมค่ะ
อืม
ตั้งแต่เด็กเนี่ยที่บ้านปลูกฝังเรื่อง วิถีชีวิตความเป็นอยู่ เพราะว่าต้าเกิดแล้วก็เติบโตที่ภูเก็ตนะคะ แต่คุณแม่เป็นคนเชียงราย ก็จะไปใช้ชีวิตที่เชียงรายบ้าง
อืม
หนูโตมากับการกินเขียด จกข้าวเหนียว อูกำเมือง
<chuckles>
เล่นน้ำสงกรานต์อย่างนั้นเลย
เห็นไหมเออ น่ารักมากเลยนะคะ
ครับผมอ่ะอีก
อ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บ้านน่ะเหมือนพิพิธภัณฑ์ล้านนาเลยค่ะ จะมีพวกหีบตู้ไม้นู่นนี่นั่น
อืม <chuckles>
ผ้าของคุณแม่ก็จะชอบเอามาห่มเป็นสบายสมัยก่อนนะคะ
เออ
ก็จะเกิดจากความชอบสมัยนั้นยาวมาถึงสมัยนี้ที่เราก็จะชอบ อย่าง accessory หรือว่าผ้าพงผ้าไทยค่ะ ที่บ้านมี
อืม
อืม
เป็นกล่องเลยที่เคยคิดไว้ว่าฉันจะตัดใส่ ออกนู่นออกนี่ไปท่องไปเที่ยว ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกล่องอยู่ เพราะว่ายังหาช่างตัดเสื้อไม่ได้
อืมครับผม
<chuckles> เนี่ยเห็นบอกว่าต้องแก้บนหลายที่ไปบนที่ไหนบ้างคะลูก ดูท่านั้น
ตอนที่ไปอำนาจเจริญนะคะเวลาเราไปที่อำเภอต่างๆ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบได้ไปวัดต่างๆ ชาวบ้านที่นั่นก็จะโฆษณาใหญ่เลยว่าวัดนี้ดีมากพระมิ่งมงคลก็แบบแม่น
ใส่เมาส์
วัดพระเหล่าแม่น
เออ เออ
บนเลยลูกบนทุกที่ นางงามทุกคนเอาดีๆบนกันทุกคน
เออ
<laughs>
แล้วถ้าอย่างนี้
ทุกวัดที่ไปต้าจำไม่ผิดเกือบ8-9วัด
เออ
บนกันทุกที่จริงๆ
แล้ววนอะไรยังไงบ้างจำได้ไหมลูก
ระยะเวลาแต่ละที่ที่มีมันค่อนข้างสั้นมากค่ะ ขออย่างเดียวเลยค่ะ ขอให้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทย เพื่อที่หนูจะได้กลับมา อำนาจเจริญกลับมา เผยแพร่ในจังหวัดนี้ เป็นโฆษณาจังหวัดนี้ แล้วก็แบบได้รับตำแหน่งเพื่อประเทศไทย เพราะหนูตั้งใจที่จะอยู่ในจุดนี้จริงๆ ก็คือบอกกับแบบพระไปในทุกๆวัดแบบนี้หมดเลยค่ะ
อืม
ครับผมอีกนิดนึงแล้วกันนะพี่อั๋นขอถามหน่อยมันอาจจะดูเป็นคำถามยากซะหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงว่ายังไงหนูได้มงแล้วณตอนนี้เราก็จะขึ้นมาอยู่ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ละนะฮะจากนี้ก็จะมีคนมองเห็นเราแล้วก็จะเริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้น
อ๋อ
เราจะต้องเจอคนที่มีความคิดเห็นหรือพูดง่ายๆนะสารพัดรูปแบบจะบูลลี่รวมถึงเรามีมุมมองไงกับเรื่องที่ผ่านๆมามีคนพูดถึงเรื่องของแบบ
อืม
คำว่า beauty standard นึกว่าสวย pattern ต้องเป็นแบบนี้สิต้องผอมต้องนี้หรือแม้แต่แบบ real size beauty หรือตีกัน
เนี่ยนางหรือนางสาวไทยเองก็ต้องเป็นหน้าไทยอะไรอย่างเงี้ยคือเออ
สวยไม่พอ คือ สารพัดคอมเมนต์ที่แบบอะไรแบบนี้เราอยากพูดถึงมุมนี้ยังไงในสังคม ไหมรวมถึงเราจะได้บอกตัวเราเองในอนาคตเพื่อเตรียมตัวรับไว้ด้วยเพราะมันมาหาหนูแน่นอนเลยอ่ะ
จริงๆไม่ใช่ในอนาคตค่ะ ในอดีตต้าเคยประกวด2เวทีที่ผ่านมาต้าเป็นหนึ่งคนที่ถูกไซเบอร์บูลลี่หนักมาก
เรื่อง
อืม
หนักถึงขั้นที่ เขาว่าเราจนเหมือนเรารู้สึกว่าเออหนูไปแย่งข้าวบ้านเขากินแล้วคะทำไมเขาต้องว่าหนูหนักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าหนูมุมไหนคะ
ต้า ตอนที่ Thailand World น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะกว่านี้ค่ะ แต่ละคอมเมนต์คือเหมือนหนูไปขโมยข้าวบ้านเขากินเลย
อ๋อ
จริงๆในแต่ละคอมเมนต์แล้วก็กลายเป็นว่าเขาแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องอื่นเลย
โอ้
คือเราก็เป็นคนหนึ่งที่ ผ่านไซเบอร์บูลลี่มาก่อน ต้าไม่ได้มองคำพูดเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันเลย
อืม
ต้ามองคำพูดเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เจ็บปวด แต่ต้าผ่านมันมาได้
อืม
แต่มันมีคนอีกหลายคนที่ไม่สามารถก้าวผ่านการถูกไซเบอร์บูลลี่ได้
อืม อืม
ต้าเลยมองว่าคนที่จะพิมพ์อะไรออกไป ควรจะต้องคิดก่อนว่าถ้าเกิดสมมติคุณยืนอยู่ข้างหน้าเขา คุณกล้าที่จะพูดประโยคนี้ต่อหน้าเขาไหม เพราะว่าทุกคำพูดมีผลกระทบแม้ต่อผู้ฟังและผู้พูดออกไปเอง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะสิ
แต่อ่านชอบนะที่บอกว่า ก่อนที่คุณคิดจะพิมพ์อะไรอ่ะคุณกล้าพูดประโยคนั้นต่อหน้าเขาไหม
อืม
จริงค่ะ
อืมจริง
ถ้าไม่กล้าอย่าพิมพ์
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ดีนะอันนี้ดีนะจับต้องได้เป็นรูปธรรมดีอ่ะ
ดีมาก ดีมากลูก
ครับผม
ยังไงเป็นกำลังใจต่อไปและอย่าลืมเข้ากรุ๊ปไลน์ด้วยนะคะพี่ๆเขารออยู่
ขอบคุณ ได้ค่ะ
<laughs> อยากอยู่ในกลุ่มด้วยอ่ะแต่
ยังไม่
อุ้ยต้องได้มง
ไม่ได้เป็นนางสาวไทยอ่ะ
ต้องได้มงก่อนกรุ๊ปนี้
พี่ๆทุกคนเมื่อวานน่ารักมากตอนที่ถ่ายรูปกันคือทุกคนขึ้นมาพูดประโยคแรกเลยว่าเดี๋ยวไลน์เข้ากรุ๊ปเดี๋ยวเอาเข้ากรุ๊ปไลน์เดี๋ยวเอาเข้ากรุ๊ปไลน์ทุกคนเลย
<laughs> ทุกคน
เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ชอบหนู
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสองเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ ล่ะ
เดี๋ยวเจอกันในกลุ่ม
จ้าก็จะ
เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มไลน์ <laughs> ลงท้าย
ถูกต้อง คือทุกคนจะได้แบบนางสาวไทยมีมงจะได้อยู่ในกลุ่มนั้น
เดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนชื่อนะแล้วเดี๋ยวฉันจะปลอมตัวเข้าไป
<laughs>